สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาเล่าถึงประโยชน์ที่แตกต่างระหว่างน้ำขี้เถ้ากับน้ำส้มควันไม้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรหลายท่านก็ใช้กันอยู่ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งหลายท่านหลายคนอาจจะยังไม่รู้ถึงประโยชน์ข้อดีข้อเสียของแต่ละชนิด คลิปนี้ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เริ่มจากน้ำขี้เถ้า ขี้เถ้ามาจากไหนก็คือขี้เถ้าจากการเผาถ่านเผาฟืนจากเตาไฟของเรานี้เอง ซึ่งก็จะมากรองแต่น้ำนะครับ โดยส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยก็จะตักมาประมาณสองช้อนนะครับ แล้วก็เอาใส่ในแก้ว เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับรอให้ตกตะกอนจนเกิดการแยกส่วน ก็จะได้น้ำขี้เถ้าที่เป็นส่วนใสๆ ส่วนขี้เถ้าก็จะกองอยู่ข้างล่างนะครับ วิธีการใช้ก็จะเอามาเทใส่บัวรดน้ำนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม บัวรดน้ำนี่มีความจุ สิบ ลิตรนะครับ แปดถึงสิบ ลิตร เสร็จแล้วก็จะนำไปรดพืชผักต่างๆ ประโยชน์มีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะมีธาตุโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ที่รู้กันนะครับว่าเป็นธาตุอาหารที่มีความเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืช และที่สำคัญครับน้ำขี้เถ้าเนี่ยมันยังมีฤทธิ์สามารถแก้ความเป็นกรดของดินได้ก็คือมีฤทธิ์เป็นด่างนั่นเองนะครับ สามารถฉีดพ่นไล่เพลี้ยและก็แมลงต่างๆได้ด้วย แล้วก็จะมีพวกซิลิก้านะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืช ซึ่งผมใช้รดในช่วงต้นที่มีขนาดเล็กนะครับ ต้นอย่างเล็กส่วนต้นใหญ่ก็จะเพิ่มปริมาณเข้าไป แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันอย่าไปใช้ในความเข้มข้นสูงเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาน้ำขี้เถ้าอย่างเดียวผสมน้ำนิดหน่อยแล้วไปรด อาจจะทำให้พืชผักที่เราปลูกเนี่ยเกิดอาการใบไหม้ใบกรอบได้นะครับ เพราะว่ามีความเป็นด่างสูงนั่นเอง แต่ประโยชน์มีแน่นอน หนึ่งละไล่แมลงได้ด้วย สองมีธาตุอาหารสำคัญ เช่นโพแทสเซียม แล้วก็ซิลิก้าช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีสามารถกำจัดเพลี้ยได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ทำเป็นสารจับใบก็ได้ ส่วนน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะได้จากกระบวนการเผาถ่านโดยใช้ความร้อนสูงนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี เพลี้ยแป้งในมันสำปะหลัง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยในนาข้าวอะไรต่างๆ ใช้ได้หมด ซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวไล่แมลงในสวนลำไยเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง เมื่อปีนี้นี่เองนะครับ ก็เพิ่งเก็บผลผลิตออกไป ตัวนี้ยังสามารถช่วยทำให้คอกสัตว์เนี่ยมีกลิ่นเหม็นลดลง มีกลิ่นลดลง เพราะว่ามันจะช่วยยับยั้งการเกิดแก๊สแอมโมเนีย แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ ช่วยลดปัญหากลิ่นเหม็นอับในคอกสัตว์ได้ เราก็เพียงนำไปฉีดพ่นนะครับ ซึ่งอัตราส่วนเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งต่อร้อยนะครับสำหรับปศุสัตว์นะ แถมน้ำส้มควันไม้เนี่ยยังสามารถฆ่าเชื้อราได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่อยู่ในดิน เชื้อรากลุ่มที่ไม่ดีนะครับ ก็สามารถทำได้ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับพืชด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำ แต่ขวดที่เห็นเนี่ยสั่งซื้อออนไลน์มานะครับ เพราะว่ายังไม่มีเวลาเผาถ่าน ราคาถูกราคาไม่แพงครับ อัตราการใช้ก็ประมาณ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ใช้เหมือนน้ำขี้เถ้าเลย แต่ต้องดูระยะการเจริญเติบโตของพืชผลที่เราปลูกด้วยนะครับ ถ้าต้นเล็กๆอยู่เนี่ยก็อย่าไปผสมให้มันเข้มข้นมากเกินไป เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันมีความเป็นกรดนะครับ ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แต่ไม่ทำให้ดินเสียนะครับ แถมยังปลอดภัยต่อผู้ใช้อีกต่างหาก ทั้งสองอย่างนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมนำมาใช้ในทางเกษตร ไม่ว่าจะเป็นน้ำขี้เถ้านำมาป้องกันแมลงศัตรูพืชกำจัดเพลี้ย แล้วก็เพิ่มธาตุอาหารในดิน แต่น้ำขี้เถ้าเนี่ยช่วยลดปัญหาความเป็นกรดของดินได้ เพราะว่ามีความเป็นด่าง ส่วนน้ำส้มควันไม้เนี่ยก็มีประโยชน์หลายด้านเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะทางด้านปศุสัตว์ แล้วก็มีส่วนช่วยในการฆ่าเชื้อรา แล้วก็สามารถป้องกันแมลงศัตรูพืชได้ด้วย แต่น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะมีความเป็นกรดนะครับ อัตราการใช้ก็ไม่ควรเกิน ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตามการเจริญเติบโตของต้นไม้ทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ที่แตกต่างระหว่างน้ำขี้เถ้ากับน้ำส้มควันไม้นำมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ตรง สวัสดีครับผม